สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตาม เพจคราวที่แล้วก็มีประเด็นที่ว่าได้มา ตั้งจุด ตรวจบริเวณสะพาน จุฬามณีซึ่งเป็นสะพาน เขตติดต่ออำเภอป่าโมกอ่างทองกับ บางบานอยุธยานะครับ ซึ่ง นี่นะครับ เป็นสะพานปูน ยาวนะครับ ประมาณเกือบ สี่ห้าร้อยเมตรนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นที่เปลี่ยวช่วงดึกๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลย ด้วยความห่วงใยแล้วก็นโยบายผู้บัญชาด้วยนะครับ ตามที่พี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางร้องเรียนด้วยนะครับ มีพวกปากระจกรถปาก้อนหินใช้ก้อนหินปานะครับ สุ่มเสี่ยงเกิดอันตราย พี่น้อง ร้องเรียน หลายช่องทางเจ้าหน้าที่เราก็เลยต้อง มาดูให้นะครับ ก็ตามที่ เห็นใน ที่ผมลงโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีนะครับ เพื่อความปลอดภัยความอุ่นใจของพี่น้องประชาชน บริเวณดังกล่าว ครับส่วน ผู้ติดตามบางท่านอาจจะ เออ เป็นประเด็นลามมา จริงดูคลิปเรียวสั้นๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปเรียวสั้นๆอาจไม่เข้าใจความหมายเนาะ ต้องดูกันยาวๆว่าการทำงาน มันมันมี เหตุมี ประเด็นอะไรต่างๆเพื่อความ ปลอดภัยของพี่น้องครับ ผู้ที่ทำงานเลิกงานมา เส้นนี้ขึ้นสะพานนะครับ ตรงไปขึ้นสะพาน สุภาพสตรี ประมาณนี้นะครับ มาดูแลให้ประมาณ ช่วง หัวค่ำเนี่ยครับดึกๆก็ก็ยังมีนะครับ เจ้าที่วนมาดูเป็นรถสายตรวจ ให้พ่อแม่พี่น้องเราอุ่นใจ การปฏิบัติ ทางเราก็ใช้ มนุษยสัมพันธ์ ในการ ประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับ ในการใช้เส้นทางเดินทางต่าง ประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ